บทที่สิบห้าสิริทิติมติเตโชชยสิทิมหิติมหากุคคนาปริมิตาปุญญาธิการาสสะพันตรายานิวารณาสมัสสะภะคะวะโตอรหัโตสมมาสัมพุทัสสะทวติงสามหปุริสลาคณะนุภาเวนะอสิตญานุพยัญชนะนุภาเวนะ อตุตระสตะมังคารานุภาเวนะชัปนังสียาณุภาเวนะเกตมาลานุภาเวนะทัศปรมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมิตาปรมิตานุภาเวนะสีลามสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภรานุภาเวนะ เยยะธรรมานุภาเวนะจตุสลาสีติสหัสสะธรรมะขันธานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัตถะสมาปติญานุภาเวนะฉลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะ ยานานุภาเวนะทัสสะภัลยานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตาการุณิกามุทิตาอุเปฆานุภาเวนะสัพพสปาริตานุภาเวนะลัตตาณตายารสนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทะวะทุกขะโทมนัสุปายาสะวิสัสันตุ สพอันตรายาปิวินาสันตุสภสังกปาตุยห้างสมิชโตทีคายุกาตุยห้างโฮโตสตวัสขีชีเวนะสมังขีโกโฮตุสัพทาอากาสปปพตาวนาภูมิคังคามหาสะมมุทาอลคกาเทวตาสาธาตุเมอนุลักขันตุ ภาวตุสาพมังขลังรักขันตุสาพเทวตาสะพพุทธานุภาเวนะสะทาโสธิพระวันตุเตภะวะตุสาะพมังขลังรักขันตุสสพเทวตาสะพธรรมานุภาเวนะสะทาโสธิพระวันตุเตภวะตุสาะพมังคลังรักขันตุสสพเทวตาสาพสังคานุภาเวนะสะทาโสธิพระวันตุเต นักขัตยักข้าพุานังปปะปะคหะหนิวารนาปริตตัสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยักขะนะภูตานังปปะปะคหะหนิวารนาปริตตัสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยักขะาพตานังปปปขคหาหนิวารนาปริตตัสานุภาเวนันตวาเตสังอุปัทเว ศึานะคะบทที่16อตทิตังนานวาคะเมยะนปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่คำนวณถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะธาติตัมปะหินันตังอปปตันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันเมยงยังไม่ถึงปัจจุบันนัญนจะโยธรรมตัดทัดทวิปัสสติอสร้างหีรังอสร้างกุปังตังวิธามนุภูทะเยภูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงงนไม่ครอนแครนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลน,นั้นพึ่งจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลุกโรงเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามารนังสุเวถึงความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหีโนสังคารันเตนามหาเสนานามาจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเส,เสนาใหญ่นั้นยอมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามานาตันทิตังตังเวพเทกรัรตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิตมุนิติ ระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ประพฤติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแ,แลบทที่17ชลาธรรมมิมชะลัง อนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจากลวงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทรมัมหีพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากลวงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณธรรมหีมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจากลวงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมานาเบ ปหินานาภาโววินาภาโวเหล่าจากละเวน้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิน้นกรรม,มโซโกกรรม,มหิกรรม,มทายาทากรรม,มโยนีกรรม,มพันธุ กรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่องอาศัย ยังกรมมังกะลิซามีกัลยานังวาปาปกังวาตัสทายาธาภวิสามีเราจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเฮห,หิอภินทังปัจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอน